ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ช่วงต้นยุค 2000 น่าจะพอจำความรู้สึกนั้นได้นะครับ ตอนที่เราเปิดคอมเครื่องใหม่ครั้งแรกเลย เสียงพัดลมเบาๆ เสียงฮาร์ดดิสก์ แล้ววินาทีที่หน้าจอเดสก์ท็อปมันปรากฏขึ้นมา
ใช่ค่ะ
สำหรับคนเป็นพันล้านคนทั่วโลกเลยนะ ภาพแรกที่เห็นก็คือภาพทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างๆ ใต้ฟ้าสีน้ำเงินสดใส
เป็นภาพที่เรียบง่ายมากนะคะ แต่ว่ามันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ครับ
คือมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ เป็นแค่เนินเขา ท้องฟ้า มีเมฆนิดหน่อย แต่ภาพนี้เนี่ย มันฝังอยู่ในความทรงจำของคนทั้งเจเนอเรชันเลย พอเราพูดถึง Windows XP
ภาพนี้มันเด้งขึ้นมาในหัวทันทีเลย
อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วเรื่องราวเบื้องหลังภาพที่อาจจะมีคนเห็นเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพนี้ คือมันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความบังเอิญที่น่าทึ่งกว่าที่หลายคนคิดมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ จากภาพที่คุ้นตาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ไปสู่เรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาของมัน เราจะมาสำรวจกันว่า ภาพนี้มาจากไหน ใครอยู่หลังเลนส์ แล้วอะไรที่ทำให้ภาพวิวธรรมดาธรรมดากลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคดิจิตอลไปได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เราก็รวบรวมแล้วก็วิเคราะห์มาจากบทความเรื่อง รู้จักกับ Charles ORear ตากล้องเจ้าของภาพวอลเปเปอร์ยอดนิยมตลอดกาลของ Windows XP จากเว็บไซต์ Gaming Dose ครับ
งั้นเรามาเริ่มจากจุดแรกเลยดีกว่าค่ะ คือหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ภาพนี้มันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการด้วยนะ
จริงด้วยครับ ไม่ใช่แค่ภาพทุ่งหญ้า Windows ที่เราเรียกกันติดปาก
ไม่ใช่เลยค่ะ
ในระบบ Windows XP เองเนี่ยภาพนี้ถูกตั้งชื่อไว้ว่า Bliss
Bliss
ใช่ครับ ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็คือความสุขอันเปี่ยมล้น หรือความสงบสุขอะไรทำนองนั้น แค่ชื่อก็บอกอะไรเยอะแล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการที่มันถูกตั้งเป็นภาพพื้นหลังเริ่มต้น หรือ default wallpaper
ประเด็นเรื่อง default เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
ยังไงครับ
คือมันไม่ใช่แค่การเลือกภาพสวยๆ มาแปะไว้เฉยๆ นะคะ แต่มันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เลย เพราะมันหมายความว่า Microsoft กำลังกำกับประสบการณ์แรกของผู้ใช้งานทุกคนทั่วโลก
อ๋อ
เขากำลังบอกว่านี่คือความรู้สึกแรกที่เราอยากให้คุณได้รับจากผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งมันเป็นการสร้าง first impression ที่ทรงพลังมาก และมันก็ทำให้ช่างภาพที่ชื่อ Charles ORear กลายเป็นศิลปิน ที่ผลงานของเขาผ่านสายตาคนมานับพันล้านครั้ง
โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักชื่อเขาเลย
ถูกต้องค่ะ
พอรู้ว่าภาพนี้มีคนถ่ายจริงจังขนาดนี้ ก็อดสงสัยไม่ได้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่ คือช่างภาพที่ชื่อ Charles ORear คนนี้ ไม่ใช่ตากล้องสมัครเล่นธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ประวัติของเขานี่คือระดับตำนานของวงการเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพที่ผ่านสนามใหญ่ ๆ มานับไม่ถ้วนเลยค่ะ เส้นทางอาชีพของเขาน่าสนใจมาก เพราะมันหล่อหลอมมุมมองที่ทำให้เขาสามารถจับภาพ Bliss ได้ในที่สุด
เขาเริ่มต้นยังไงครับ 1971
โอ้โห
การได้เป็นช่างภาพให้ Nat Geo ในยุคนั้นมันเหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกของวงการช่างภาพเลยนะ มันคือการการันตีฝีมือและสายตาที่ไม่ธรรมดา
จริงค่ะ
ในบทความต้นทางเล่าถึงความทุ่มเทของเขาได้เห็นภาพมาก อย่างภารกิจถ่ายภาพที่อินโดนีเซีย เขาใช้ฟิล์มไป 500 ม้วน
500 ม้วน
ถ่ายรูปไปกว่า 15,000 รูปแค่โปรเจกต์เดียวนะครับ
วัฒนธรรมการทำงานของ National Geographic นี่มันเคี่ยวกรำช่างภาพจริง ๆ นะคะ คือมันฝึกให้มองหาความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ธรรมดา แล้วก็มองหาความงามของธรรมชาติแบบที่ไม่ปรุงแต่ง
ต้องรอแสงที่สมบูรณ์แบบจัดองค์ประกอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องจับแก่นของสถานที่นั้นออกมาให้ได้ในภาพเดียว ทักษะทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยฝังอยู่ใน DNA ของ ORear ไปแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในภาพ Bliss ชัดเจนเลย ถึงแม้วันนั้นเขาจะไม่ได้ไปทำงานให้ Nat Geo ก็ตาม
แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ฝีมือถ่ายภาพอย่างเดียว เขายังมีหัวทางธุรกิจด้วย ในปี 1980 เขากับเพื่อนก็ไปตั้งเอเจนซี่ภาพถ่ายของตัวเอง ชื่อว่า Westlight
และนี่คือจุดเชื่อมต่อที่สำคัญมากค่ะ เพราะเรากำลังพูดถึงยุคก่อนอินเทอร์เน็ต ที่การซื้อขายภาพยังทำผ่านเอเจนซี่
ครับ
จนกระทั่งปี 1998 เอเจนซี่ Westlight ของเขาถูกซื้อกิจการโดยบริษัท Corbis
Corbis
ซึ่ง Corbis เนี่ยไม่ใช่บริษัทธรรมดานะคะ แต่เป็นคลังภาพดิจิตอลขนาดยักษ์ที่ก่อตั้งโดยบิลเกตส์เองเลย
อะไรนะครับ โอ้โห โลกกลมมากเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าภาพของ ORear ก็เลยเข้าไปอยู่ในระบบของบริษัทที่เจ้าของ Microsoft เป็นคนก่อตั้งโดยอัตโนมัติเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่ทำให้ภาพของเขาเดินทางไปถึงทีมงานของ Microsoft ได้ในอีกไม่กี่ปีต่อมา แล้วหลังจากที่ Corbis ซื้อ Westlight ไป พวกเขาก็ยังจ้าง ORear ให้เดินทางไปทั่วโลก เพื่อถ่ายภาพแหล่งผลิตไวน์ที่สำคัญสำคัญ
อ๋อ ก็ยิ่งตอกย้ำความเชี่ยวชาญของเขาในด้านการถ่ายภาพทิวทัศน์สวยๆ เข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งทำให้นึกว่าเรื่องราวของภาพ Bliss มันต้องมาจากการเดินทางไปทำงานครั้งสำคัญแน่ ๆ เลย อาจจะเป็นโปรเจกต์ถ่ายภาพไร่ไวน์ให้ Corbett หรือภารกิจลับให้ Nat Geo อะไรแบบนั้น
แต่ความจริงมันกลับเรียบง่ายกว่านั้นมากครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลย
มันคือความมหัศจรรย์ของความบังเอิญจริง ๆ ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1996 นะครับ ก่อนที่ Corbis จะมาซื้อกิจการของเขา อีกแสดงว่าภาพนี้มันถูกถ่ายเก็บไว้ในคลังของ Westlight มาระยะหนึ่งแล้ว โดยที่ยังไม่มีใครเห็นคุณค่าของมัน
เรื่องของเรื่องก็คือ ในวันศุกร์วันหนึ่งของเดือนมกราคมปี 1996 ORear แค่กำลังขับรถไปหาแฟนสาวของเขา
ซึ่งต่อมาก็ได้แต่งงานกัน ผ่านเป็นประจำอยู่แล้วในเขตโซโนมาแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็เป็นย่านไร่องุ่นชื่อดัง
ปกติแล้วช่วงฤดูหนาวของแคลิฟอร์เนีย ทุ่งหญ้าแถบนั้นน่ะมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ได้เขียวสดแบบในภาพ
อ้าวเหรอครับ
แต่ว่าปีนั้นนะคะฝนมันตกชุกเป็นพิเศษ ก็เลยทำให้หญ้าขึ้นเขียวสดไปทั่วทั้งหุบเขาเลย
ใช่เลย แล้ววันนั้น ORear ก็ขับรถผ่านเนินเขาแห่งหนึ่งบนทางหลวงหมายเลข 12 พอคุณขับออกมาภาพตรงหน้าเขามันก็ แบบว่าสมบูรณ์แบบมาก
จังหวะมันได้พอดี
จังหวะมันได้เลย พายุเพิ่งจะผ่านไปท้องฟ้าเปิดเป็นสีน้ำเงินเข้ม มีเมฆสีขาวลอยเป็นปุยๆ ตัดกับสีเขียวสดของเนินเขาที่เพิ่งโดนฝนมา คือมันสวยมาก
ด้วยสัญชาตญาณของช่างภาพระดับ Nat Geo เขาคงรู้ทันทีเลยว่านี่คือช็อตที่ปล่อยผ่านไปไม่ได้
แน่นอนครับ เขาจอดรถข้างทางทันที และหยิบกล้องคู่ใจออกมา ซึ่งก็ไม่ใช่กล้องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นกล้อง Medium Format รุ่น Mamiya RZ67
Medium format โอ้
ใช่ครับ กล้องประเภทนี้ใช้ฟิล์มใหญ่กว่าฟิล์ม 35 มิลลิเมตรทั่วไปเยอะมาก ทำให้ไฟล์ภาพที่ได้มันมีความละเอียดสูงปรี๊ด มีมิติ มีความคมชัดที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ นี่คือจุดที่น่าสนใจนะคะ คือภาพนี้อาจจะเกิดจากความบังเอิญของธรรมชาติ แต่เครื่องมือที่ใช้บันทึกมันกลับไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ครับ
คุณภาพไฟล์ที่ยอดเยี่ยมจากกล้อง Mamiya RZ67 เนี่ยแหละ ที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ภาพนี้ถูกเลือกในเวลาต่อมา เพราะมันขยายใหญ่เพื่อใช้กับจอคอมพิวเตอร์ความระดับสูงๆในอนาคตได้โดยที่ภาพไม่แตก
จริงด้วย หลังจากถ่ายเสร็จ เขาก็ส่งภาพนี้ไปเก็บไว้ในคลังของเอเจนซี่ Westlight ของเขา โดยตอนแรกตั้งชื่อมันไว้อย่างเรียบง่ายเลยครับว่า Bucolic Green Hills
เนินเขาสีเขียวแห่งชนบท
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วภาพนี้ก็นอนรออยู่ในคลังภาพนั้นเงียบๆเป็นเวลาหลายปี
จนกระทั่งวันหนึ่งในปี 2001 ทีมงานของ Microsoft ที่กำลังเตรียมเปิดตัวระบบปฏิบัติการใหม่ที่ชื่อ Windows XP ก็ไปค้นเจอภาพนี้ในคลังของ Corbis แล้วการเดินทางของเนินเขาสีเขียวแห่งชนบทก็กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
เดี๋ยวสิครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมสงสัยอย่างหนึ่งเลยทำไมต้องเป็นภาพนี้
อืม
ในคลังภาพของ Corbis ตอนนั้นน่าจะมีภาพวิวสวยๆ อีกเป็นหมื่นเป็นแสนภาพแน่ๆ ทั้งภูเขาหิมะ ทะเลสีคราม หรือเมืองใหญ่ตอนกลางคืน ทำไมทีมออกแบบของ Microsoft ถึงมาสะดุดตากับภาพเนินเขาสีเขียวเรียบๆภาพนี้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็นำเราไปสู่หัวใจของการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้งานเลยนะ
ครับ
ในบทความระบุเหตุผลของ Microsoft ไว้ว่า ภาพนี้สะท้อนสิ่งที่พวกเขาต้องการจะมอบให้ลูกค้า นั่นก็คือ อิสรภาพ ความเป็นไปได้ ความสงบสุข แล้วก็ความอบอุ่น แต่มันมีความลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ
น่าแปลกนะ ทั้งที่เป็นยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย มีข้อมูลถาโถมเข้ามาตลอด แต่ Microsoft กลับเลือกภาพที่มันสงบนิ่ง เรียบง่าย แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลย มันดูขัดแย้งกันหรือเปล่าครับ
ไม่ขัดแย้งเลยค่ะ แต่มันคือการออกแบบที่ฉลาดมาก ลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
ในโลกดิจิทัลที่เริ่มจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ การเปิดคอมแล้วเจอกับภาพ Bliss มันเหมือนกับการเปิดประตูสู่พื้นที่ปลอดภัยหรือ Digital Sanctuary ของตัวเอง
อ่า
ภาพเนินเขาสีเขียวที่ว่างเปล่ากับท้องฟ้าที่เปิดกว้าง มันทำหน้าที่เหมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่านะคะ มันไม่ได้ชี้นำว่าเราต้องรู้สึกตื่นเต้น หรือต้องรู้สึกสร้างสรรค์ แต่มันเชื้อเชิญให้เราเป็นคนเริ่มต้นเอง มันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง
เข้าใจเลย มันเหมือนกับว่า Microsoft ไม่ได้แค่เลือก wallpaper แต่กำลังมอบความสงบทางใจ ท่ามกลางความโกลาหลของโลกดิจิทัลให้ผู้ใช้งานทุกคน
ถูกต้องค่ะ
ที่พูดมาน่าสนใจมากครับ คือ Microsoft ไม่ได้แค่เลือกภาพ แต่กำลังออกแบบความรู้สึกแรกของผู้ใช้งานทั้งหมดเลย เป็นการสร้างบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มทำงานหรือเล่นซะอีก
ใช่เลยค่ะ และเมื่อภาพ Bucolic Green Hills ถูกเลือก มันก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Bliss เพื่อตอกย้ำความรู้สึกนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
จากชื่อที่บรรยายลักษณะทางกายภาพ
ไปสู่ชื่อที่บรรยายสภาวะทางอารมณ์ ความสุขอันเปี่ยมล้น ซึ่งมันเป็นการยกระดับความหมายของภาพไปอีกขั้นหนึ่งเลย
แล้วเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับการเดินทางของภาพนี้ไปยังประเทศต่างๆ ด้วย
ประเด็นเรื่อง localization หรือการปรับเนื้อหาให้เข้ากับท้องถิ่นนี้น่าสนใจเสมอเลยนะคะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าใน Windows XP เวอร์ชันที่ขายในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งใช้ภาษาดัตช์ภาพ Bliss ไม่ได้ถูกใช้ชื่อเดิม แต่ทีมงานที่นั่นกลับเปลี่ยนชื่อมันเป็น Ireland ครับ
โอ้โห จากแคลิฟอร์เนียกลายเป็นไอร์แลนด์ไปเลยด้วยการเปลี่ยนชื่อแค่คำเดียว
ใช่ครับ แล้วผลที่ตามมามันก็ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เพราะภาพลักษณ์ของไอร์แลนด์ในสายตาคนทั่วโลกก็คือ ดินแดนแห่งทุ่งหญ้ากับเนินเขาสีเขียวอยู่แล้ว พอภาพนี้ถูกตั้งชื่อว่าไอร์แลนด์ มันก็เลยทำให้ชาวไอริชจำนวนมากที่ได้ใช้ Windows XP หรือได้ยินชื่อนี้ต่อๆกันมา
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดและเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า ภาพทุ่งหญ้าสวยๆนี้ต้องถ่ายในไอร์แลนด์แน่ๆ กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาติไปโดยไม่รู้ตัวเลย
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าแค่ชื่อก็สามารถสร้างความเป็นเจ้าของทางวัฒนธรรมขึ้นมาได้ มันทำให้ภาพถ่ายภาพเดียวมีความผูกพันกับผู้คนในพื้นที่ต่างๆ แตกต่างกันไป
จริงด้วยครับ
สำหรับคนส่วนใหญ่ มันคือภาพจากอเมริกาชื่อ Bliss แต่สำหรับชาวไอริชจำนวนไม่น้อย มันคือภาพตัวแทนความงามของประเทศตัวเอง เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความหมายของศิลปะไม่ได้อยู่ที่ตัวผลงานอย่างเดียว แต่อยู่ที่การรับรู้และตีความของผู้คนด้วย
ครับ สรุปแล้วการเดินทางของภาพ Bliss นี่มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวจริง ๆ นะครับ จากแค่ภาพถ่ายส่วนตัวระหว่างทางไปหาคนรักของช่างภาพระดับตำนาน ค่อยๆ เดินทางผ่านระบบเอเจนซี่ จนกลายเป็นไอคอนแห่งยุคดิจิตอลที่คนทั่วโลกจดจำได้
เราได้เห็นทั้งเบื้องหลังของช่างภาพมืออาชีพ จังหวะและโอกาสที่พอดี เหตุผลเชิงจิตวิทยาเบื้องหลังการคัดเลือกของ Microsoft ไปจนถึงเรื่องราวความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรมที่น่ารักน่ารัก ถ้ามองในภาพใหญ่ เรื่องราวของ Bliss เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมากเลยค่ะ ว่าศิลปะกับเทคโนโลยีสามารถมาบรรจบกัน เพื่อสร้างปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ภาพถ่ายธรรมดาธรรมดาภาพหนึ่งได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมกันของผู้คนทั้งเจเนอเรชันที่เติบโตมากับคอมพิวเตอร์ในยุค 2000
ครับ
มันไม่ได้เป็นแค่วอลเปเปอร์นะคะ แต่มันคือฉากหลังของชีวิตดิจิทัล เป็นภาพแรกของวันที่ใครหลายคนเปิดคอมขึ้นมาทำงาน เป็นภาพพักสายตาตอนที่รู้สึกเหนื่อยล้า มันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างแนบเนียน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคสมัยนั้นไปเลย
เป็นการสรุปที่เห็นภาพและทำให้เราหวนนึกถึงวันเก่าๆ ได้ดีจริง ๆ ครับ
และก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ได้ไปขบคิดกันต่อ
ครับ
แหล่งข้อมูลของเราบอกว่าภาพ Bliss เนี่ยถูกถ่ายไว้ในปี 1996 ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็เกือบ 30 ปีแล้ว และมีข้อมูลว่าหลังจากนั้นไม่นาน เนินเขาแห่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนสภาพไปเป็นไร่องุ่นอย่างถาวร ลองจินตนาการดูสิคะว่า ภาพ Bliss ที่เราทุกคนจดจำได้นั้น แท้จริงแล้วมันคือภาพของทิวทัศน์ที่ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วในโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
มันยังคงความเขียวขจีและสงบสุขอยู่แค่ในโลกดิจิทัลและในความทรงจำของเราเท่านั้น มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า ความทรงจำที่เรามีต่อยุคสมัยหนึ่งๆนั้น มันผูกติดอยู่กับสิ่งที่มีอยู่จริง หรือผูกติดอยู่กับภาพตัวแทนของสิ่งเหล่านั้น ที่อาจจะถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลาไปแล้วตลอดกาล